มาจ้า อย่างที่บอกว่าเบรกนี้จะพาไปแง้มหัวใจของคน in love ที่กองละครมาเฟียลำซิ่ง วันนี้เจอสาว chingching kharittha ฟีฟ้าเปรมอนันต์ อ้นนัสรัน และอีกหลายคน แต่น่าสนใจมันอยู่ตรงที่กลุ่มนี้กำลังเมาส์กันอยู่ หนูจุนก็เลยปรีไปฟังด้วยล่ะ จึงรู้ว่าตอนเนี้ยสถานะหัวใจของ chingching และอ้นหวานแหววมาก ลองฟังเสียงกันดูค่ะ
ช่วงนี้มีความรักเหรอะคะ
ของหนูก็ไม่ได้มากองนะพี่โอน
ผมก็ไม่ได้ ปิดบังอะไรนี่
เออ
ไอคนช่างรัก
ให้พี่พูดไหม
ให้ไม่พูด
ใครข้างรักใครข้างรักสรุปแล้ว
หัวใจปกติดี
ชิงถามพี่อ้นสี
แล้วพี่อ้นหัวใจเป็นไง ชอบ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 แบบนี้ชอบมาก
ไม่แล้วของเราเป็นสีชมพูก็บอกเขาไปยี่
ครับ
เออ
ครับนี่คือเป็นสีชมพู
ก็หัวใจต้องสีชมพูอยู่แล้ว
เออ
ฮะ